สวัสดีครับวันนี้บ่าวภูไทกับผ้ามาอ้อยหนูคือเก้าครับนี่ครับ มาผ่านโอนผ่านเบียร์คือเก้าครับเนี่ย
ครับ คือเก่าคือเก่าสำนักงานเก่า
ครับครับ
มาใหม่เก้าอีกนะครับเด้อมันนี่เด้อ
อ้อยหนูอีกครับบริเฮ็ดเวะอย่างละ
เออเมียกับสิปะพ่อเมีย ตาม
ครับทางเข้ามาครับ ทางยาง
ไปนี่ไปห่าง
อ้อยหนูครับ
เป็นอะไร
กองห้ามครับ สามกองบอก ฮะ แถวนี้ด้วยสะ ที่เข้าในบอก
เราจะเอาไปมอง เอาเอาไปนั่นมันมาดูมันมงมันนั่ง วันนี้ ไม่นี่บอกหารถเถอะดิ เข้าหุ้นวะที่เข้าสิ เข้าเก่าเลยไหม อยู่นี่อยู่นี่ เห็นบ่ เสียนะดูเสียนะยางอยู่ นี่สองฟองอยู่สองฟองว่ะ
ตอนนี้ก็บ่มีแล้วบ้า บ่เห็นจักเทื่อได้กองนี่นะหนูนะนี่เหรอ
ต้องยิงเกินนึงได้ก่อน
นี่ตัดใหม่เลย
บ่
ข้างในสิ เด้อ จับเฮ้ย ปัดเพชรใหม่ได้ ทางใหม่ได้ดิ เดี๋ยว เห็นบ่
ใช่เห็นใช่บ่ดูเห็น
โอ้ยคือทรายออก
<laughs>
นี่เดี๋ยวกองเลยตัดต่อ
เห็นบอกมาอยู่ใหม่เลยนี่มันตัดกินได้เลย นี่อยู่มา เห็นบ่ เห็นเห็น เห็นจะจัดไหม
มาลำมองเก่าครับ
ผมมากินเลยเหรอ
มาลำที่เดิม
ที่ทางอยู่ใหม่ เปลี่ยนทางใหม่แล้ว
ยับเข้าไปอีก
เออ ครับ ฮะ โอ้คนละยินปื้ออยู่ อยู่ไม่ใช่เหรอ มาครับเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ว่าอยู่บอก
ทางนี้
เดี๋ยว
ไม่มีอะไรที่ได้
ทางนี้มันก็ดีเลย มันมันอยู่ใหม่ ตกลงเขาเขาไว้ไหนมาอ้วนมา
มา
เออ
เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนใจ
แงนเด้ลายมือ
เด้อตรงนี้นะ
<laughs>
ทางตัวนี้ก็ดีเลยครับ
เขาบอกเขาบอกต้องอ้อยทางข้างหน้านะ
ทางไหนทางหน้าเลย
โอ้
พูดเลยมันพูดได้ไม่กิน
ข้างหน้าก็ใช่เหรอ ใช่รถเหรอเนาะ ไปได้โอน
อืม
เอาลงเลย
แต่มาที่ได้ซักทางครับมันจะบ่ตัดทาง
พ่อรู้วัดมั้ย
เดี๋ยวบ่ได้มาคือพุทธนี่
ฮะ อันนี้ก่อน
ไปข้างพุ่น
เออเออพ่อแหละ
ออกมาโหลด
เดี๋ยวเขาจิตไปกลัวเขาว่ามันไปอย่างข้านะ
บ่แฮบ่มาคือพุทธนี่
ออกมาดู ไป
ว่าทางไหนบ้าง
ฮะ มานี่ออกพูดแล้วออกให้หน้าพูด
ผู้ไปแคมทางไปเบีย
ไปพูดปะ
ที่นี่จะกองครับ
บุมีทั้งนั้นนะไม่ต้องไป
ทางไหน
ต้องพูดหรอก
ไปข้าไหม
ฮะ
ไปข้าไหม
เขาเอารถดันรถเหรอ มาพี่รถ พูดให้ไปเบิ่ง โอ้ยเจ้าคัดจมูกครับ บ่ เห็นยัง คัดแล้วบอกเจ้าไปเชื่อตัวเพียเขาปากหมุนมาเนี่ย มุด ผมเป็นคัดจมูกเด้ หมุนเข้าไปของยาดิ ในการในการ
จะกองเข้ามาไหน
หนึ่งสอง สาม สี่ห้ากอง
อ๋อครับ เฮ็ดทางแล้วเหรอครับถ้ารุ่นยามแมลงครับ ว่าสิพอได้ยิงอยู่บ่ครับ เตรียมตอนนี้ก็ค่ำแล้วครับเตรียมเตรียมสถานที่ ห้องพักห้องเช่า
ทีมงานเจ้า
มื้อนี้มาครบทีมครับ
ขอไทยนะเฮ้ยขอไทยนะเฮ้ย
เอาเอาลงอีกเตอเตอเอาลงอีกก่อนเอาลงอีกก่อน
ขอไทยบ่เป็น
มี
เอาลงเอาลง
บ่ไทย
แต่พานใหญ่ๆ มาน้ำหลังก็มีครับ
เอาลงก่อนจะค่อยดึงขึ้นเอาลง
ส่วนมากกับพลาดก็ไม่ต้องอาวุธก็ไม่ต้องครบมือไปเลยดอก
กางเต็นท์แล้วครับ อืม สถานที่พร้อม
เอาขึ้นมา
อันนี้แดงอยู่
แมงเมาก็เราก็ดีแต่บ้าน
อาหารของเจ้าเลย
โอ้ย เขาก็เป็นลิงอีกนี่
ดิ้งบ่ใส่กินแมงเม่า ขี่กันคาก
นี่
ของรักของข้าบอก
นี่ว่ะ
โอ้ยเสียวเสียวตรงนี้เนาะ
เตรียมสถานที่ครับ มองพักมองเศร้า
เธอกูปลา
แมงเม่าแมลงเม่าหนึ่งตองไผ่
ถ้ามันจะเป็นห้อยหน่อยเดียวเนาะเจ้าขี่มาบางทีเนาะ เมื่อวานเราตัวไปบุ่มบุ่มบุ่มห้อยเขาบ่มี
เป็นได้อยู่ แม่นั่นนะ จกเข้าไปเคลียร์แนงตั้งให้บ่มีประโยชน์นะ
เมาจังหวะนี้นะ
ของฟัง
แต้มแรกแหกหมานมากแล้วครับอันนี้ของบ่าวผู้ไทยเด้อครับ มื้อนี้เพิ่นยิงได้แล้วตัวนึงครับแต้มแรกครับ เอามาลุ้นกันอีกครับ พุละคอจะแจ้งปะยังเมื่อมันนี่ ลุ้นกันอีกครับว่าแต้มที่สองมันจะเป็นของไผแบบนี้ครับ จัดที่แล้วครับผ่านเตอจัดสองครับมันนี่ ผ่านเตอเพิ่นเออเพิ่นหมานเลยแซงบ่าวผู้ไทยแล้วครับตัวนึงอืมเห็นดิปืนหมานเด้อครับนี่ ไผต้องการสร้างได้เด้อครับบ่แพงครับ ไม้ประดูแดงครับ ผ่านเตอจัดสองแซงเบ้าผู้ไทยแล้วตัวนั้นครับอ่ะอีลุ้นลุ้นกันอีกครับ ก็สองทุ่มกว่าๆนะครับ คอนจะแจ้งอีกถ้าลุ้นครับว่าไผสิได้ จัดอีก อืม ผ่านเตอ
อันนี้เราแบนเป่าไปเลย
จัดสี่เลยผ่านเตอนะ จัดมาอีกตัวหนึ่งเป็นสามโอ้ผ่านเตอมานก็มู่ห้าละ
สี่ห้าพี่ ของเท้าสอง
ผ่านเตอมันมานก็มู่เด้อมันเนี่ย อืม หนูดำสาม ทองขาวสอง โอ้ยมูแม่นหนูงงบ่มันคือเป็นม่อนๆแนวเนี้ยเนี่ย
พี่ ทองขาว ดมดูเหม็นบ่ เหม็นลูกหนูผูกบ่โอ้ทองมันขาว
หนูดำได้สี่แล้วครับทองขาวสอง อ้าวยังเหลือเวลายังมีเวลาอีกพอจะได้ตื่มอีกอยู่ครับ โอ้ผ่านอ้วนเพิ่นจัดมาอีกแล้วครับตัวหนึงครับโอ้ย
ไซส์ใหญ่ๆนะครับ
หนูดำห้าแล้วครับ
หกแล้ว
หืม
บ่ได้ครับบ่
ห้าบ่หกเนาะ
ยิงยิงแบนเปล่าบ่ดี
เติมผ่าน
บอ โอ
เติมผ่านตัวเป็น้ไง
พี่ชาย
หมายนี้
อยู่นี่ปะ
บ่ผิดหวังครับมาหมายนี้นะครับ
เติมมันผ่าน โอ้หลอดได้ ก็บ่ถือแล้วเด้อ
อืม
หลอดหลอดลายเลยนะบางอย่าง
มันแห้งโพด
อืม
นี้
มันแห้งโพด
หมายนี้บ่ผิดหวังครับเอา
มันทำมันปิ่นหน้ามางานได้อยู่
ถ้าลุ้นกันดีครับ โอ้ ผ่านเตอเอามาอีกละสองพวกครับโอ้ จักตัวเลยเดี๋ยวนับนับนับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ โอ้หมานผ่านเตอจัด เกือบจะคูคนแล้วครับมันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เพิ่นเป็นหนูมื้อนี้
หนูดำได้แปดแล้วครับ รวมหนูน้อยนำก็เป็น เก้าสิบ สิบเอ็ดโตครับ เอา
ยังได้ลุ้นกันอีกเหรอ
ยังได้ลุ้นอยู่เฮิงเดี๋ยวนี้ครับกะหกทุ่มกว่าครับ เอาครับมาสรุปผลงานผลงานครับ ตีห้ากว่าๆแล้วครับ มาเบิ่งหนูพุกว่าได้จักโตครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองหนูพุกได้สิบสองโตครับ บ่รวมหนูท้องขาวกับหนูน้อยนะครับก็ประมาณอยู่สาวกว่าโตครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อครับ สวัสดีครับ